คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดพะเยา ความเป็นมาคณะกรรมการธรรมาภิบาลหรือกธจ.จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ เจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา ห้าสิบห้าทับหนึ่ง ซึ่งกำหนดให้มีกธจ.ในทุกจังหวัดยกเว้นกรุงเทพมหานครทำหน้าที่สอดส่องและเสนอแนะการปฏิบัติภารกิจของหน่วยงานของรัฐในจังหวัดให้ใช้วิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี องค์ประกอบกธจ.พะเยาประกอบด้วยกรรมการได้แก่ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ สิบหก นายพิคเนต ตะปวงเป็นประธานนายหัสนัยแก้วกูลกรรมการจากผู้แทนภาคธุรกิจเอกชนเป็นรองประธานและมีกรรมการจากภาคส่วนต่างๆได้แก่กรรมการจากผู้แทนภาคประชาสังคมกรรมการจากผู้แทนสมาชิกสภาท้องถิ่นที่ไม่ได้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารกรรมการจากผู้แทนภาคธุรกิจเอกชนกรรมการมีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละสามปีนับตั้งแต่วันที่ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีลงนามรับรองรายชื่อกรรมการเป็นรายจังหวัดกรรมการซึ่งพ้นจากตำแหน่งตามวาระอาจได้รับการสรรหาอีกได้แต่จะดำรงตำแหน่งติดต่อกันเกินสองวาระไม่ได้ อำนาจหน้าที่ของกธจ.ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติมข้อ ยี่สิบสอง กำหนดให้กธจ.มีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้สอดส่องผลการปฏิบัติภารกิจของหน่วยงานของรัฐและเจ้าหน้าที่ของรัฐในจังหวัดให้ใช้วิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีแจ้งให้ผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการรัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานอื่นของรัฐที่เกี่ยวข้องแล้วแต่กรณีดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ในกรณีที่พบว่ามีการละเลยไม่ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบหรือข้อบังคับหรือมีกรณีทุจริตเสนอแนะแนวทางการปฏิบัติและการส่งเสริมตามหลักคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลเพื่อการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีของหน่วยงานของรัฐและเจ้าหน้าที่ของรัฐแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานของรัฐในจังหวัดติดตามการปฏิบัติตามมติกธจ.กรอบแนวทางในการดำเนินการการปฏิบัติภารกิจของกธจ.มีความครอบคลุมทั้งการสอดส่องแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดและกลุ่มจังหวัดการสอดส่องแผนงานโครงการของส่วนราชการในจังหวัดรวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและรัฐวิสาหกิจซึ่งไม่จำกัดว่าเป็นแผนงานโครงการที่ดำเนินการในปีงบประมาณใดการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนจากการปฏิบัติงานของหน่วยงานของรัฐและเจ้าหน้าที่ของรัฐในจังหวัดเรื่องร้องเรียนการสอดส่องแผนงานโครงการตามนโยบายของรัฐบาลหรือเรื่องอื่นๆขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของกธจ.แต่ละคณะหรือตามที่ประธานกธจ.เห็นสมควร ภายใต้กรอบการดำเนินการที่กำหนดในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กธจ.พะเยาได้ดำเนินการลงพื้นที่สอดส่องโครงการที่สำคัญ เช่น โครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำน้ำปี้ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลเชียงม่วน อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา หน่วยงานดำเนินการ สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่สอง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน วิกฤตน้ำกว้านพะเยาเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการบูรณาการการท่องเที่ยวของกลุ่มจังหวัด กิจกรรมหลัก พัฒนาแหล่งท่องเที่ยว เชื่อมโยงเชียงราย พะเยา ห้าเชียงน้อย เชียงราย เชียงแสน เชียงของ เชียงคำ เชียงม่วน กิจกรรมย่อย พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เชิงวัฒนธรรม และเชิงกีฬา บ้านชัยสถาน หมู่ที่สี่ ตำบลเชียงม่วน อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยากิจกรรมย่อย พัฒนาแหล่งท่องเที่ยว เชิงประวัติศาสตร์ และเชิงวัฒนธรรม ตลาดเก่า บ้านเชียงคำ หมู่ที่ สิบห้า ตำบลหยวน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา โครงการก่อสร้างอาคารการเรียนรู้ และอนุรักษ์นกยูง หน่วยงานดำเนินการ มหาวิทยาลัยพะเยา เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับช่องทางติดต่อกธจ.พะเยา สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานเลขานุการ กธจ.พะเยา ศาลากลางจังหวัดพะเยา ชั้นสอง สำนักงานจังหวัดพะเยา กลุ่มงานบริหารทรัพยากรบุคคล หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ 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 เก้า ห้า แปด เก้า โปร่งใส ไร้ทุจริต คือภารกิจของกธจ.